สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม เสือพาไปนะครับ อาชีหาอะไรครับ อ๋อมีปลาด้วยเหรอ
ปลาอยู่นี่เองนี่ โอ้ตัวใหญ่เลยไหมตัวใหญ่ไหมลูก สิงวุ่นนะพาดูอะไรนะพี่น้องเอ้ย
มันยังไม่มาโอ้นู่นนู่นนู่น
สวนะ
นู่นเห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะ
ต้องวิ่งตามนะพี่น้อง
นั่นเลย
โอ้มีปลาด้วย
เห็นยัง เห็นยังคะ โอ้มันยังอยู่เนาะ
มันยังไม่มี
อ้าวมีน้อยไม่เห็นบอกลูกนี่ไงอ้าวชี้จับ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนั่นไง
อยากเห็นปลาจังเลยมันเป็นยังไงปลา
เห็นไหม
ตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ปลาอันหางนกยูงภาษาเอามาปล่อยไว้เต้โดนๆแล้ว
อืม
เห็นไหมนั่นไงนั่นไง หลายตัวเลย
ข้าวอ่ะ
สีสวยด้วย
นี่ของมันข้าววันนี้ มันข้าวลูกโป่งเตกอ่ะ
โอ้ ลูกโป่ง
<laughs>
เตก
ลูกโป่งอามินน้อยเห็นปลายังคะโอ้ยเปียกเปียกเปียกเสื้อเปียกลูก
เสื้อเปียกเสื้อเปียกเสื้อเปียก
เสื้อเปียกค่ะนั่นไงอู้ยปลาเยอะเลยนะเห็นไหม
โอ้สวยจังอ่ะอ๋อเขาเรียกปลาหางนกยูงบ่
เห็นยังคะ
จับดู จับมือ
ไหนไหนเอาให้เสือไปจับดูเหรอ
โอ้ จับ
ไหนไหนเสืออยากจับนะไปไหนแล้ว
อ้าวลุงเสือจับให้
มาหาเสือหน่อยมาหาเสือหน่อย
ได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้ไหมเอ
ไม่เห็นน่ะ
ไม่มีเลย
่ย ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหน
มันหายไปแล้วอ่ะโอ้เสือยังไม่เห็นเลยอ่ะมิน
โอ้
หืม
มันไปไหนอ่ะ
อดเห็นเลยอ่ะ
นู่นนู่นนั่นนะมา
หืม
นี่นู่น
มีด้วยเหรอ
นู่น
ไม่มีทางนู้นไม่มี
ทางโน้นไม่มีลูก
หาปลาใหญ่แล้วนะคะ ปลาหาง
ไม่มีเขาภาษาปล่อยไว้เฉพาะในโอ่งตรงโน้น ไม่มีไม่มี โอ้เสือไม่เห็นปลาเลย เจอยังมินน้อยอะจับปลาได้ไหมเสือยังเห็นปลา อ้าวเจอแล้วเหรอ ไหนอ่ะ อ๋อสวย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  อ๋อปลาหางนกยูงสวยมากเลย
ขอหน่อย
อืมโอเครู้แล้วรู้แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วไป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 ทางนู้นดีกว่าปะ ไปดูเขารำกันดีกว่าปะ วันนี้เป็นวันเด็กนะฮะก็ เฮ้ยไม่ใช่พูดผิดเมื่อวาน เบลอ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานวันเด็กวันเสาร์ นะก็มีเด็กๆเนี่ยมารำด้วยนะฮะ น้องเบนน้องพลอยน้องฟางน้องตอง
มีคนนี้แหละมาวิ่งรอบๆอยู่วันนั้นที่น้องตองรำ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
นี่ก็หลังบ้านทนายอุทัยนะครับ อ่ะท่านทนายอ่ะ มาแล้วมาแล้วนะฮะ
เมื่อเย็นเนี่ยรถที่ทุ่มเลย เออก็เลยว่าวันนี้
ครับสวัสดีครับ นะวันนี้ทนายก็มารำฉลอง100,000 ซับนะฮะ
อันนี้ก็ แม่บ้านทนายนะคะทุกคน
เฟรมเลยต้อง มีรูป เอออันนี้ก็ได้
อะไร
อันนั้นมีแต่หัวหาง
ไม่เข้า ชุดหนึ่ง
แล้วดูคนไหนอ่ะตรงนี้คือเขา ไลฟ์อันนี้
คนดู
คนดู
ตั้งไว้ว่า เป็นการรำ แสน subscribe นะครับ ไฟพาไปดู สวัสดีครับทำไมเห็นแต่อยู่
เขาคุยกับไอ้ปานนะ คุยกับพี่
นี่แหละ กู้เลยอ่ะ แล้วทำไมกัน เอ้ามีรอบสองเลย ทำไมเต็ม
นายมาทางนาพี่
ไม่เปิดเพลงเราจะรำยังไง
การล่าสุดนะครับผม
อยู่ในความสงบนะครับกำลังจะเปิดเพลงนะครับ
เอาจัดแถวให้ดีๆหน่อยครับ เอาสวยๆนะ เอาอุตส่าห์รอตั้ง3 ปีนะ อุตส่าห์มารอมาตั้ง3 ปี
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ถ่ายอยู่ เขิน
โอ้
เออเขินไม่ยอม รำไม่เป็นไง แก
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
แฟนแกก็รำสวยอ่ะ
มาโคพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ลูกใครมั่งเล็กๆเนี่ย ลูกหลานใครเนี่ย
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
จบไปแล้วครับหนึ่งเพลงนะครับ ครับ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวัง ไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบ่เกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6หานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว่าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซอบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอมันบังทนายเห็นบอ หันเอามาแตนนะเออ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ นั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เป็นไงครับ มีใครได้ไก่เยอะที่สุดเอามาแลกนะ
ถ่ายรูปหน่อยไหม
เอามาแลกไข่ที่
ถ่ายรูป
อะไรนะแม่นกใช่ไหม
ป้าแตนถ่ายรูปไหม
ขอบคุณนะครับ
ไก่ป้าจะเยอะกว่าเพื่อน